หากจะพูดถึงทีมที่กำลังถูกพูดถึงมากสุดในตอนนี้ ทีมทีมนั้นก็คงหนีไม่พ้นอินเตอร์ไมอามี่ที่จริงทีมนี้สมัยก่อนก็ไม่ได้ดังหรือว่าเป็นที่นิยมขนาดนั้นนะครับ แต่พอมีตำนานระดับโลกอย่างลิโอเนลเมสซี่เข้ามา ทุกอย่างก็เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี แต่เหตุผลส่วนใหญ่ที่ทำให้ทีมเป็นที่นิยมกันมากขึ้น มันก็ไม่ได้มาจากเมสซี่สักทีเดียวนะครับ และวันนี้เราก็จะมาพูดถึงอะไรกันที่ทำให้ทีมนั้นบูมขึ้นมา แน่นอนครับหนึ่งในเหตุผลก็คือลิโอเนลเมสซี่เขาเนี่ยสร้าง Impact ให้กับทีมมากเลยทีเดียว ทั้งจากฐานแฟนบอลที่เพิ่มมากขึ้น จากเสื้อที่ขายดีกว่าเดิม จากสปอนเซอร์เจ้าใหม่ เม็ดเงินมหาศาลได้ไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย และยิ่งเมสซี่ย้ายมาในฐานะกัปตันทีมคนใหม่ หลังจากที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก โอ้โห สโมสรเนี่ยก็ยิ่งบูมเข้าไปใหญ่ครับ และเมื่อลงสนามนัดแรกเป็นตัวสำรองเนี่ยเขาก็โชว์ฟอร์มเป็น world class สุดๆเลยครับ ด้วยการประเดิมยิงประตูแรก แถมยังฟรีคิก พาทีมคว้าชัยชนะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ พิสูจน์ต่อสายตาทุกคนเลยว่า คนเดียวก็เสียวได้ เรียกได้ว่าการมาของเมสซี่เพียงคนเดียว ช่วยทำให้วงการฟุตบอลอเมริกาดูน่าดูขึ้นมาเยอะเลยครับ พิสูจน์ได้จากทุกอย่างที่เริ่มแพงขึ้น มันยากนะครับที่จินตนาการว่าในแต่ละเกม อาจจะเต็มไปด้วยการเบียดเสียดของแฟนบอลที่เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัว จากที่สนามอินเตอร์ไมอามี่สามารถจุได้ 18,000 ถึง 30,000 คน ตอนนี้พวกเขาอาจต้องคิดทำสนามใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม เพราะคุณลองคิดดูนะครับ ตอนที่เมสซี่มาทัวร์อเมริกากับบาร์เซโลนา มีแฟนบอลเข้าชมฝีเท้าของเขาแตะหลัก 60,000 ถึง 80,000 ราย นี่แค่คนเดียวนะที่มา และจากค่าเข้าดูแต่ละนัดก็เปลี่ยนไปแบบ โอ้โห เป็นฟ้ากับเหวเลยครับ จากแต่เดิมนะ 875 บาท คราวนี้มันถูกอัปเกรดขึ้นราคาเป็นนัดละ 9,000 กว่าบาทครับ และยิ่งหนักไปกว่านั้น เมื่อทีมทีมนี้อยู่ภายใต้การดูแลของเดวิดแบ็คแฮม อย่างที่เรารู้กันครับ เขาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องแฟชั่น เรื่องฟุตบอล เรื่องการเงิน เจ้าตัวเนี่ยรวยเอามากๆครับ แถมมีการใช้เงินที่ฉลาดเป็นกฎ มีนักฟุตบอลน้อยคนครับ ที่จะสามารถสร้างสโมสรของตัวเองได้ ซึ่งพี่แบ็คแฮมหน้าหล่อของเราก็ทำมันมาแล้ว และใช้เงินไปถึง 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และจากข้อผิดพลาดการลองผิดลองถูกของเขา ก็ทำให้เจ้าตัวมีประสบการณ์ และสามารถซื้อทีมอินเตอร์ไมอามี่ในปี 2018 และนับหนึ่งใหม่ได้อีกครั้ง พร้อมกับบทเรียนที่มากขึ้น และพอได้เมสซี่มา เขาก็รู้ครับว่าจะขายเมสซี่คนเดียวเนี่ยก็คงไม่ดีแน่ๆ ฉะนั้นต้องมีสตาร์ใหม่ๆมาเพิ่มนั่นเองเว้ย และเขาเนี่ยก็ไม่เลือกพวกดาวรุ่งด้วยนะ กลับกันเว้ย พี่เดวิดของเราเนี่ยตัดสินใจ ดึงตัวนักเตะในตำนานที่เก่าๆมาหลายต่อหลายคนเลยครับ คนแรกเลย จอร์ดี้อัลบา เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเมสซี่นั่นเอง แบ็กซ้ายทีมชาติสเปนวัย 34 ปี เขานั้นลงเล่นกับสโมสรไปแล้ว 450 นัด เราคงไม่มีอะไรต้องพูดกันเยอะแล้วนะครับ กับเรื่องฝีเท้าของชายคนนี้ เพราะเขาเนี่ยได้พิสูจน์ทุกอย่างไปแล้ว ในตอนที่อยู่กับบาร์ซ่า ทั้งการตัดบอล การเลี้ยงหลบ บอกตามตรงเว้ย ผมโคตรชอบสไตล์การเล่นของพี่แกเลย ด้วยความที่ตัวเล็กอ่ะ แกก็ต้องสับเท้าเยอะกว่าคนอื่นใช่ไหม แล้วบอกเลยนะว่ากองหลังคนนี้ทำตัวเหมือนไม่ใช่กองหลังครับ คือแกเนี่ยชอบวิ่งไปเติมกองหน้าตลอดเลยเว้ย และเติมเนี่ยไม่ได้เติมต่ำๆนะ เติมสูงชิบหายเลยไปกรอบเขตโทษนู่นน่ะ แล้ววิ่งแต่ละทีเนี่ยหวังผลได้ทุกเมื่อครับ ชอบวิ่งไปที่ขอบสนาม จากนั้นก็ส่งบอลตีกลับมาในกรอบเขตโทษ ให้เพื่อนทำประตูได้อยู่บ่อยๆ เป็นกองหลังที่เปิดบอลแม่น ส่งก็ได้ ยิงก็ดี ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมจำนวนแอสซิสต์ของพี่แกถึงเยอะขนาดนี้ คือรวมๆเนี่ยเล่นดีสุดๆเลยเว้ย และคุณคิดเอานะครับ ไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่พร้อมกับเมสซี่ด้วย โอ้โห มันจะช่วยทีมได้เยอะขนาดไหน ถ้าคุณมองว่านี่ดีแล้ว ยังครับ เรายังมีตำนานอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ซึ่งนั่นก็คือเซอร์จิโอ บุสเกต ถ้ามีจอร์ดี้เป็นปีก บุสเกตเป็นกองกลางตัวต่ำ คิดภาพไม่ออกเลยอะและหลายคนอาจจะมองว่าเขาเนี่ย โอ้ เอามาทำไม ช้าก็ช้า แก่ก็แก่ อันนี้ผมไม่เถียงครับ แต่ผมขอถามกลับเหมือนกัน ว่าทำไมต้องเร็วเสมอด้วย ผมว่ากุญแจสำคัญที่ทำให้บาร์ซ่าชนะอยู่บ่อยครั้ง หลักๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับเขาคนนี้เลยครับ เขาเป็นตัวตั้งตัวตี ตัวดึงจังหวะเกมได้ดีสุดๆเลยล่ะ เห็นเกมไวๆเร็วๆเนี่ยก็ปรับให้มันช้าลง ทำให้เพื่อนร่วมทีมมีจังหวะพัก มีจังหวะคิด มีจังหวะหาช่อง และเขาส่งแต่ละทีนะบอกเลยว่าฉลาดมากๆครับ เขาจะไม่ส่งจังหวะที่มันดูเสี่ยงๆ ช้าแต่ชัวร์ และก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับ ที่คิดว่าช้าๆแบบนี้ก็แย่งบอลง่ายสิ ถ้าคุณคิดแบบนั้นผิดมหันต์เลยครับ ถ้าจะเปรียบว่าใครเป็นจอมต้มตุ๋น ชายคนนี้เขาก็ต้มจนเปื่อยล่ะ หลอกแม่งหัวทิ่มหมด หลอกจนเดาไม่ถูก จังหวะไหนควรส่ง จังหวะไหนไม่ควรส่ง เขาคนนี้ครบจบในที่เดียวครับ และจังหวะที่มันยากๆ เขาก็เสกสรรให้มันดูเหมือนง่ายทันตา อย่างกับร่ายเวทมนต์ยังไงอย่างนั้น ประโยคเดียวครับ ที่นิยามชายคนนี้ คือหัวใจและกลไกที่ทีมทุกทีมควรมีเว้ย และที่คุณเห็นบาร์ซ่าโหดๆเนี่ย ชายคนนี้แหละ ชายคนนี้แหละ ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดเว้ย คอยส่ง คอยแย่ง คือปิดทองหลังพระจนแฟนบอลดูไม่ออกเลยครับว่าเขาเก่งขนาดไหน คือเป็นทุกอย่างของทีมจริงๆครับ ถ้าคุณไปดูนะ คุณลองดูแค่เขาคนเดียวในสนามเนี่ย คุณจะเห็นทั้งหมดเลยครับ ว่าเขาเนี่ย โอ้โห แม่งฉลาดเป็นกฎเลย แล้วลองนึกภาพนะครับ ถ้ามาได้อยู่ด้วยกันถึง3คนแบบนี้ โอ้โห มึงเอ้ย ทีมจะโหดเป็นเท่าตัวเลยล่ะ และเรื่องสุดท้ายครับ มีข่าวว่าหลุยส์ซอเรสเนี่ย อดีตตำนานดาวยิงลิเวอร์พูล มีข่าวหนาหูว่าพี่หลุยของเรานั้น อาจจะไม่ได้ไปต่อกับต้นสังกัด อย่างเกมิโอ เพราะพี่แกเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่ย้ายมากอบโกยเม็ดเงินที่ลีกอเมริกา อย่างอินเตอร์ไมอามี่ครับ และเหตุผลที่มา support ในข้อนี้คือทีมนั้นเต็มไปด้วยเพื่อนเก่าทั้ง3คน มีเมสซี่ มีบูสเกต มีจอร์ดี้ อัลบ้า ถ้าเขามานะบอกเลย ทีมนี้ก็เกือบจะกลายเป็นครึ่งตำนานค่อนทีมไปแล้ว เชื่อเถอะว่าการมาของพี่หลุยของเราจะทำให้ทีมนั้นมีโอกาสทำประตูได้เยอะขึ้นกว่าเดิมเป็นหลายเท่าครับ เพราะคุณลองสังเกตนะ ไม่ว่าพี่แกจะไปทีมไหน ย้ายไปลีกอะไร แม่งก็ยังยิงได้ยิงดี คือสัญชาตญาณเพชฌฆาตไม่เคยเลือนหายไปจริงๆ การันตีจาก 2014 ถึง 2020 โดยลงสนามไปทั้งหมด 283 นัด ซัดไปแล้วถึง 198 ประตู ถึงแม้ช่วงหลังเนี่ยแกจะมีอาการบาดเจ็บเรื้อรังอยู่บ้าง แต่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ที่จะได้เข้ามาเคียงคู่กับ The Ghost ของเรา เหมือนกับว่าวันๆยังหวานอยู่อะไรอย่างนั้นน่ะให้คิดภาพตอนที่อยู่บาร์ซ่านะเขาเนี่ยเล่นเข้าขากันชิบหายเลย และนี่เลยครับก็คือสิ่งที่ทำให้อินเตอร์ไมอามี่ดังในช่วงเวลาสั้นๆ เพราะเขาเนี่ยเล่นดึงตำนานมาไว้ที่เดียวกันหมดเลย จริงอยู่ครับที่ความฟิตอาจจะลดน้อยลงตามกาลเวลา แต่เรื่องความเก๋าเกมนี่แหละที่เป็นจุดเด่นกับการมาของพวกเขา ทีมในตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และพุ่งไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หากใครนะครับไม่อยากพลาดอันดับสาระ และความบันเทิงของวงการฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใคร ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Top Score กันด้วยนะขอรับ